บ้านนาทรายหมู่ที่ 3 ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ในอดีตนั้นประชากรส่วนใหญ่อพยพมาจากเมืองหลวงพระบาง ประเทศลาว ตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณนี้ประมาณ 300 ปีที่ผ่านมา โดยบริเวณที่ตั้งหมู่บ้าน มีลักษณะเป็นดินทราย แหล่งทำการเกษตรเป็นดินทราย จึงได้ชื่อว่าบ้านนาทรายจนปัจจุบัน บ้านนาทรายมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 123 ครัวเรือน มีจำนวนประชากรทั้งหมด 439 คน แยกเป็นชาย 193 คน หญิง 246 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรายได้เฉลี่ยตามข้อมูลจปท.ประจำปี 2562 จำนวน 64,576 บาท 54 สตางค์ต่อคนต่อปี ปัจจุบันมีนางสาวบุญญาดามูลตรีเป็นผู้ใหญ่บ้าน การดำเนินงานหมู่บ้านสารสนเทศชุมชน 1. ด้านการบริหารจัดการ บ้านนาทรายมีศูนย์กลางในการดำเนินงานอยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านนาทราย เป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศหมู่บ้าน และเป็นศูนย์กลางอินเทอร์เน็ตชุมชน หรือเน็ตประชารัฐ โดยมีคณะกรรมการในการบริหารจัดการศูนย์ข้อมูลสารสนเทศจำนวน 13 คน มีหน้าที่ให้ความรู้และส่งเสริมการใช้ประโยชน์ในการใช้เน็ตประชารัฐ ในการสืบค้นข้อมูล ข่าวสาร และช่องทางการส่งข่าว เรียนรู้ร้านค้าออนไลน์ 2. การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือ GIS เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต หมู่บ้านนาทรายมีการวาดขอบเขตหมู่บ้านด้วย Google Map เพื่อแสดงขอบเขตการปกครองของหมู่บ้าน และมีการดำเนินการปักหมุดกิจกรรม และสถานที่สำคัญของหมู่บ้าน เช่น ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน วัด กลุ่มอาชีพ ผลิตภัณฑ์ชุมชน ฐานการเรียนรู้เป็นต้น 3. การวิเคราะห์ข้อมูลและจัดทำแผน เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2562 ทีมวิทยากรพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ดำเนินโครงการประกวดหมู่บ้านสารสนเทศชุมชนดีเด่น เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนและคุณภาพชีวิต ปีงบประมาณ 2562 ณ บ้านนาทรายหมู่ที่ 3 ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยสร้างความรู้ความเข้าใจที่มาและความสำคัญของการดำเนินงานหมู่บ้านสารสนเทศชุมชนดีเด่น เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนและคุณภาพชีวิต และร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลหมู่บ้านด้วยโปรแกรม CIA โดยใช้ฐานข้อมูลจปท.และข้อมูลกชช2ค มาร่วมวิเคราะห์ปัญหาในหมู่บ้าน ผลปรากฏว่า บ้านนาทรายมีปัญหามากที่สุดคือ ด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชน ซึ่งมีค่าคะแนนน้อยที่สุดคือ 0.13 รองลงมาคือ ด้านการพัฒนาอาชีพ ค่าคะแนน 2.25 โดยที่ประชุมได้มีการลงมติคัดเลือก กิจกรรมด้านการพัฒนาอาชีพ คือโครงการส่งเสริมอาชีพ การทำข้าวเม่า 4. การดำเนินโครงการเชิงบูรณาการและการแสวงหางบประมาณ โครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านนาทราย เป็นชุมชนที่มีจิตรกรรมฝาผนังที่โดดเด่นงดงาม มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจ เป็นชุมชนเล็กๆ เชิงเขาที่มีธรรมชาติที่สวยงาม บรรยากาศดี คนในชุมชนมีความรักความสามัคคี รวมถึงมีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่โดดเด่น ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนตลอดมา มีเมนูเด็ดๆ หลายๆ อย่าง ที่ใครได้ชิมเป็นต้องติดใจ ในการดำเนินงานพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี มีผลิตภัณฑ์ในชุมชน ที่ได้รับการพัฒนาจากการดำเนินโครงการคือ มะขามอบไร้เมล็ด มะขามคลุกน้ำตาล มะขามแช่อิ่มแห้ง มะขามหยีน้ำตาล มะขามแช่อิ่มน้ำ กล้วยสอดไส้มะขาม ขี้ปู ข้าวเม่า สมุนไพรลูกประคบ และน้ำยาอเนกประสงค์ 5. การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ ในหมู่บ้าน ได้มีการนำเสนอผลให้เป็นรูปธรรมตามช่องทางต่างๆ คือ เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหล่มเก่า และ Facebook บ้านนาทราย จากการที่บ้านนาทรายดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านสารสนเทศชุมชนดีเด่น เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด ตามประเด็นสารสนเทศด้านการพัฒนาอาชีพทำให้คนในหมู่บ้านมีอาชีพ รวมถึงทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งผลต่อความสุข ความเป็นอยู่ของคนในชุมชน และคนในชุมชนได้เห็นพลังของตนเอง เพื่อพัฒนาให้เข้มแข็งยั่งยืนต่อไป